สวัสดีค่ะ เย็นนี้นะคะ เจนจะมาแบ่งปันความสุขนะคะ ด้วยบทเพลงที่ชื่อว่า โลกเดียวกันนะคะ เราอยู่ในโลกเดียวกัน โลกที่พระเจ้าสร้างสรรค์ เราต่างเป็นพี่น้องกัน เราจงรักกัน เราอยู่ในโลกเดียวกัน เราต่างพึ่งพาผูกพัน เราต่างเป็นพี่น้องกัน เราจงรักกัน เราจงรักกัน เราอยู่ในโลกเดียวกัน โลกที่พระเจ้าสร้างสรรค์ เราต่างเป็นพี่น้องกัน เราจงรักกัน เราอยู่ในโลกเดียวกัน เราต่างพึ่งพาผูกพัน เราต่างเป็นพี่น้องกัน เราจงรักกัน เราจงรักกันรักกันไว้นะคะ โลกจะได้น่าอยู่ยิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ